สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวพายุจะเข้านะคะ ครั้งนี้มาแบบเต็มๆเลยอะ ถ้าสมมติว่ามาความเร็วสักประมาณ 60 นี่ไม่แน่ใจว่าสวนของเราจะโอเคไหม แล้วห้องกระจกจะโอเคไหม เนี่ยค่ะ แม่แหม่มก็เก็บของที่ระเบียงเห็นไหมคะ เอาออกหมดแล้ว เดี๋ยวแม่แหม่มกลับกล้องให้ดูค่ะ ตรงระเบียงกระจกนะคะ แม่แหม่มเอาของออกหมดแล้ว เดี๋ยวจะเอาหอมแดงออกนะ เพราะว่ามันจะสามารถปลิวนะคะ แล้วชนกระจกแตกได้เลยนะคะ แล้วกระถางต้นไม้นะคะ ก็จะนอนลงแล้วนะคะ แล้วก็ ในสวนของแม่แหม่มอ่ะ ต้นมะละกอใช่ไหมคะน่ะ เห็นไหม เอาไม้ดามๆแล้วก็มัดก็คือ เท่าที่ทำได้นะคะ ก็ทำหมดแล้ว เราของแม่แหม่มเปลี่ยนเอารถสีขาวของพ่อแว่นนะคะ ไปจอดตรงนู้นแทน เพราะว่ากลัวกุหลาบ เดี๋ยวกุหลาบอ่ะมันจะแบบล้มมาโดนรถไงคะ ก็เลยเอารถคันเล็กมาจอดตรงนี้ เนี่ยค่ะ ก็ เตรียมเรียบร้อย เอากระจกตรงนี้นะคะ เราปล่อยกระจกแบบนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะต้องปิดแบบนี้อีกชั้นหนึ่ง เนี่ยค่ะ ปิดแบบนี้นะ ปิดแบบนี้ค่ะ ทั้งหลังเลย แต่ว่าที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าห้องนี้ค่ะ เป็นห้องกระจกที่ต่อเติมมาเนาะ ต่อเติมมาค่ะ ไม่มีฝาเหล็ก เห็นไหม ฝาเหล็กมันอยู่ประตูเหล็กอะอยู่ด้านใน เพราะเราต่อเติมมา ก็เป็นห่วงตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ค่ะ อาจจะพังได้ ถ้าสมมติว่ามาแรงมากๆ แต่ว่าเดี๋ยวจะใช้ไม้ค้ำประตูไว้จากด้านในนะคะ ค้ำเสริมแรงไว้ ก็คือจะทำได้เท่านั้นนะคะ ก็คือทำได้เท่าที่ทำได้นะคะค่ะ แม่แหม่มก็ทำกับข้าวเนาะ เพื่อที่จะไปเป็นเสบียงนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปอยู่ในรถนะคะ หลบไปจังหวัดอื่นค่ะ ค่ะ ปิดหน้าต่างปิดกระจกอะไรเรียบร้อย ปิดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาตังไปด้วยนะ ไป
มีบัตร ATM มาเลยก็มี
โอเค <laughs> หนีพายุ
แม่ก็มีมาท่านใช่ไหม
เอามา
เอกสารเอามานะ
โอเค เราอยู่ในรถกัน <laughs> หนีพายุแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวจะแจ้งข่าวเรื่อยๆค่ะ หนอกินข้าวเหนียวกับปลาหมึกแล้วก็เทมปุระ ปลาหมึกทอดอยู่ไหนแล้วลูก อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ โอเค เนี่ยค่ะพ่อแว่นกินผัดผัก แม่แหม่มทำกึ๋นไก่ทำแกงมา ก็นั่งกินกัน ให้พี่จิกินตับด้วยค่ะ
ตับน้ำอ่ะกินน้ำอ่ะ
พี่จิอ่ะถ้าให้น้ำเปล่าอย่างเดียวไม่ค่อยกินค่ะ เราก็ต้องเอาตับอ่ะใส่ไปในน้ำแบบนี้แล้วให้เขาค่ะ เขาก็จะกิน นี่ค่ะ กินกันอิ่มเรียบร้อย มีผลไม้ด้วยนะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อค่ะ ตอนนี้ก็เข้าจังหวัดกุมมะแล้วนะคะ นี่มาจอดอยู่หน้าซูเปอร์ค่ะ พอแว่นเขา ไปเข้าห้องน้ำ ตอนนี้นะคะก็เข้ากุมมะแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปพักอยู่ที่จังหวัดกุมมะค่ะ ก็อยู่ที่นั่นน่ะก็จะปลอดภัย เพราะแว่นบอกว่ามีแดดออกอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเวลาที่เราจะจอดนอนค่ะ จะไปจอดนอนบนภูเขา มันจะมีจุดพักรถอยู่ เพราะว่าถ้านอนข้างล่างมันจะอากาศร้อน ถ้านอนข้างบนมันจะเย็น มันทำให้เราอะนอนได้ แล้วเราก็คอยติดตามข่าวดูเช็คดูว่าเป็นยังไง แต่ว่าตรงบ้านแม่แหม่มอะอยู่ริมทะเลด้วยนะ มันโดนเต็มๆนะ ตอนนี้ก็คือเตรียมของมาเพียบพร้อม แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าถึงขั้นที่แบบ ถ้าเสาไฟฟ้าล้มหรือไฟดับหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะไปพักที่ฮอกไกโดกันค่ะ ก็จะขับรถไปที่ฮอกไกโด แต่ถ้าไฟฟ้าไม่ดับปกติอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะกลับบ้านค่ะ เนี่ยค่ะโนอาก็นอนหลับ พี่จีก็นอนหลับ ดีนะคะที่รถของเราอ่ะปรับเป็นที่นอนได้สบายค่ะ ก็แม่แหม่มกับพ่อแว่นโนอาก็นอนข้างหลัง3คน แล้วก็ให้พี่จีเนี่ยค่ะมานอนที่เบาะหน้าค่ะ <coughs> แล้วของกงของกินก็เตรียมมาเพียบพร้อมมีแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็มีพัดลมสามารถเปิดได้ค่ะ เพราะว่าเราอะนอนในรถกันจนแบบว่าชำนาญแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้าไปถึงจุดพักรถจุดที่เราอยู่อะไรกันยังไง เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงนะคะ